สวัสดีจ้า คลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาตัดผักกะหล่ำดอกไปผัดเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิตัดกะสิพาย่างเลาะชมจักหน่อยเนาะจ้า พอดีอันนี้ตัดไปแล้วเนาะจ้า มื้อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า มื้อวานนั่นเป็นมื้อเฮ็ดงานเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่เนาะจ้าพี่น้อง มีบรอกโคลีปนมาต้นหนึ่งเนาะจ้า นี่จักแว่มาจั่งใดเนาะจ้า เดี๋ยวก่อนสิตัดกะสิพาย่างชมจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง มื้อวานกะตัดขายไปแล้วเนาะจ้า ได้เงิน 500 กว่าบาทเนาะจ้า บัดนี้ก็เหลืออยู่แหน่เนาะจ้า ก็ว่าสิตัดขายไปเรื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิมาตัดขึ้นไปผัดจักหน่อยเนาะจ้า ว่าสิเอาไปผัดใส่ไข่จ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ปลอดภัย ปลอดสารเคมีแน่นอนจ้าพี่น้อง ปลูกเองกินเองเนาะจ้า เหลือกินก็ขายจ้าพี่น้องนี่ ก็ตัดขายไปหลายเติบแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิมาตัดเอาจักสองหัวจ้า เอาไปผัดเนาะ นี่ก็พาย่างชมจักหน่อยจ้า บัดนี้ก็สิตัดแล้วเด้อจ้าพี่น้องนี่ สิตัดเอาจักสองหัวเนาะจ้า ก็เลือกเอาหัวงามๆ จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้า นี่จ้า เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เนาะจ้า ผลงานของเฮา ดอกส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง กำลังกิน กะบ่อ่อนบ่แก่เนาะจ้า ดอกกำลังกินเลยจ้า เดี๋ยวสิหาเอาอีกจักหัวเนาะจ้า นี่ก็เป็นกะหล่ำดอกรุ่นแรกเด้อจ้าพี่น้อง ตั้งใจสิมาตัดให้เบิ่งล่ะจ้า สิมาตัดรุ่นแรกขายให้เนาะจ้า แต่ว่าพอดีเวลามันบ่สะดวกกันเนาะจ้า มื้อวานก็วันที่ 28 ก็เป็นมื้อเฮ็ดงานอยู่เนาะจ้า ก็บ่ได้สะดวกลงมาตัด มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้า ก็เลยลงมาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า ก็สิตัดไปผัดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ย่างเลาะไปเลาะมาเนาะจ้า ก็เลยมาตัดเอาหัวนี่เนาะจ้า นี่จ้า ดอกกำลังดีเลยจ้า ก็สิพาย่างชมจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง ตัดได้ครบตามจำนวนสองหัวแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวพาย่างชมสวนจักหน่อย อันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเนาะจ้า ก็ตัดไปรอบหนึ่งก็เคิ่งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นดอกมันก็ขึ้นรุ่นเดียวกันเนาะจ้า ตัดก็เกือบเบิดไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองเด้อจ้านี่ ดอกก็กำลังท่อหน่วยไข่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า อันนี้ก็สิเสียงดังจักหน่อยแหน่เด้อจ้า เพราะว่ามีรถขับผ่านเนาะจ้า พากย์เสียงอยู่เฮือนเนาะจ้า อันนี้คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อเช้าจ้า ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง นี่ให้เบิ่งดอกงามๆ เลยจ้า มักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า